ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับสาวเจนบ่าวพีแล้วนะคะ วันนี้เราก็ขายเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยนะคะ มาอุดหนุนสาวเจนบ่าวพีด้วยนะคะ ผู้อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่จ้ะ มีเหมือนเดิมนะคะ ครบทุกน้ำเหมือนเดิมนะคะ น้ำป่นน้ำกะปิ น้ำปลาร้านะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นเหมือนเดิมนะคะ บ่าวพี่กะ โอ้ รดน้ำกกใหม่บะ โอ้บ่าวพี่ขยันจังเลย
สวัสดีครับ รดน้ำครับบ่อยมันนั่นคุณ
ฝุ่นค่ะฝุ่นมันมันง่ายง่องค่ะฝุ่นหลาย
คุณเยอะ
อืม ป้าไลล่ากะกำลังอันนี้ผักบุ้งนะคะ
ไปฮดพาไปเบิ่งผักครับพี่น้อง
เริ่มพัก
สวนผัก เยินว่าเงินบ่เยิน ขึ้นเขาให้เลยนะขึ้นเขา มันจะลกตรงนี้ถอยเลย
จ้า เนี่ยก็นึ่งข้าว
ว่าเป็นที่เขาเลยนะ
โอ้จ้าจ้า
เขายังมีครับ ใกล้
เดี๋ยวไก่เดี๋ยวอันยังก็ ร้านหน้าลุงขวดเลยนะจ๊ะเอายังจะรถ ลูกค้าก็ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เอ้าไปตลาดอ่ะ อันนี้ พริกขาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้บ่าวพี่ปั่นนะคะ ให้บ่าวพี่ปั่นพริก โอ้ โอ้ไงแล้ว เด้ ตนุดกันเห็นไอ้นี่แล้วโปเราฟันพื้นอย่างค่ะเคอนะ เดี๋ยวเราว่าอย่างก็ เฮ็ดอันนี้อย่างก็เขาเอิ้นอย่างก็
ข้างบักทั่ว
เออข้างมาทัว อืมนี่จ้ะผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ ผักบุ้ง
ผักบุ้งหรือผักบุ้ง
ผักบุ้ง อันนี้
บุ้งหรือบ้ง
ถั่วผักยาวจ้ะบ้งบุ้งบ้างบุ้ง อืมมันสุ่มซ้ำโดนสุ่มซ้ำ ซุ่มซ้ำซุ่มซ้ำนะคะ ผักบุ้ง อ่า เป็นแล้วอันนั้นนะผักอันนี้ก็เคยอย่างก็ผักเสริมต้นนะคะ เสริมต้นก็เป็นแล้วค่ะ ปลาน้ำท่วมด้วยเฮ้ย บ่พี่น้ำสิท่วม นี่ค่ะผักบุ้งผักบุ้งกับ ถั่วนะคะ รากผักชีกับผักชี ผักเสริมต้นนะคะบ่าวพี่ปลูก
ถั่วนะครับถั่วผักยาว
อืมผักถั่วผักยาวนะคะ ต้องไปได้ซื้อเขาค่ะ ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ไม่ได้ซื้อ อืม แฟนไอเติร์ดเลยผม แฟนไอเติร์ดเลยค่ะล่ม
อะไรคือแป้นเอสเ
เออง่ายๆก็มัน อันนี้ก็ไม่รกเอ้ยจักว่าอย่างไร อืมต้นพังยาวคือดกแถวแบบนี้โห หลายต้นโห บางที่จะกินกินยังอ่ะแล้วค่อยไปซื้อกับเขาได้
บ่ว่ากินข้าวปุ้นไปกินข้าวปุ้น
เออ ก็กินข้าวปุ้นนะ เจ้าขายถ่าเขาได้แล้วค่อยไปซื้อเขาให้ตนุษนำ ยังครับ
ข้างข้างบัก
ตนุษจะ
ข้างบักยาวเด้อพี่
จะเอายังอ่ะ
ซื้อยาชุดแม่เล่านำเหรอ
ฮะ
ยาชุดเหรอ
มาเอา
ยาสูดก็ซื้อมาแล้ว
อันนี้ไว้เสียบเป็นข้างบ่ตื่นยามีอยู่ยามีอยู่
จะแก้แก้ไอนั่น แก้ไอด้วยค่ะ
นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือข้าวผัดก็ได้ยังใกล้ๆข้าวผัด
ข้าว ข้าวผัด
เออร้านยายเอะก็ได้หรือซั่นก็ข้าวผัด
ร้านนี้นี่เด้หน้าโรงขวดน่ะร้านยังก็
มันขายอยู่บ่
ขาย
เออเอา
ร้านเอื้อยยังก็ลืมซื้อเราแล้ว
ยายมอนน่ะบ่
หมอแมน ร้านผู้ใดตุ๊ด
เออร้านร้านนั้นก็ร้านนั่นละแซ่บอยู่ร้านนะ
เออร้านใดก็ได้จะซื้อร้านใดก็ได้
แซ่บเลยจ้ะ ข้าวผัดเนาะ
เออเอาข้าวผัดห่อหนึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวสาวเจนกับ ขอตัวไปซื้อของก่อนนะคะซื้อกับข้าวก่อนนะคะแล้วพี่ ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนด้วยนะคะบ่าวพีนะคะตอนนี้ก็สาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ